ต่อไปนางสาวรังสิมารอดรัศมี จากนั้นก็เป็นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับแล้วก็เป็นนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์ขอเชิญนะครับ
ค่ะกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมารอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม ก็เป็นอีกปีหนึ่งแล้วนะคะที่มาฟังรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำปีงบประมาณ 2561 สสหลายท่านได้พูดไปแล้วนะคะว่ามันไม่ทันสมัย อยากจะให้ท่านประธานเนี่ย บรรจุวาระปี 2562 63 ให้มันหมดไป 64 ให้มันหมดมันจะได้ทันสมัยไม่งั้นมันก็จะค้างเรื่อยไปเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ
รังสิมา ยังไม่มา รายงานยังไม่มาเลยยังไม่ได้บรรจุ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้กกต.เร่งส่งมาให้สภาให้เร็วอะค่ะมันจะได้ทันสมัยนี่พูดย้อนหลังตั้ง3 ปีอะ พูดไปแล้วเนี่ยดิฉันก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ต้องพูดเพื่อบันทึกเอาไว้นะคะ คือการทำงานของกกต.เนี่ย ถ้าท่านทำงานเอาจริงเอาจังนะคะแล้วก็เข้มงวดทำตามกฎหมายไม่เห็นต่อหน้าใครทั้งสิ้นนะคะ ฟันมันให้มันเด็ดขาดอะแต่ท่านไม่เด็ดขาดไงใช่ไหมฮะมันเลยทำให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ถ้าท่านทำได้นะ ท่านจะช่วยประเทศชาติได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ ดิฉันก็อยากจะฝากว่า กกต.เนี่ย จะต้องทำงานให้ทันสมัย ให้ทันต่อเหตุการณ์ แล้วก็ ต้องทันต่อสถานการณ์ คือหลายๆท่านก็ได้อภิปรายไปแล้วนะคะอย่างเช่นท่านชินวรเนี่ยก็พูดตรงกับที่ดิฉันจะอภิปรายพอดีดิฉันก็จะพูดเฉพาะในส่วนที่ฉันจะพูดนะคะคือว่าการ เลือกตั้งทุกครั้งเนี่ย จะมีการซื้อเสียงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ท่านอาจารย์กนกได้พูดถ้าใครมีเงิน 20,000 ล้าน สามารถซื้อประเทศไทยได้เลย จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็เห็นอยู่แล้วแต่ท่านทำอะไรไม่ได้เลย ดิฉันก็งงมากแล้วมีกกต.ไว้ทำอะไรเนี่ย นะคะมีแล้วก็ไม่ฟันอะไรเลยสักอย่างเดียวใบแดงดิฉันก็ไม่เห็นเลยนะคะ ท่านทราบไหมคะว่าการซื้อเสียงเนี่ย มันมีการซื้อเสียงแบบใหม่แล้ว ท่านต้องอบรมสมาชิก เจ้าหน้าที่ของท่านนะคะทั่วทั้งประเทศไม่ต้องไปอบรมลูกบ้านแล้วค่ะไม่ต้องอบรมชาวบ้านแล้วที่ดิฉันพูดอยู่เรื่อยไงการอบรมของทุกหน่วยงานดิฉันเคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการ พิจารณางบประมาณปี 53ดิฉันเคย พิจารณางบเนี้ยดิฉันให้ความสำคัญไงว่าถ้าท่านให้อบรมประชาชนเนี่ยประชาชนรับจ้างอบรมอย่างเดียว เพราะว่ามันจะอบรมพร้อมๆกันหมด แล้วก็วิ่งเซ็นชื่อของกระทรวงมหาดไทยวิ่งเซ็นชื่อของกระทรวงพม.วิ่งเซ็นชื่อของกระทรวงอุตสาหกรรมของกกต.วันเดียวอบรมพร้อมๆกันเพราะปลายปีงบประมาณมันจะต้องเร่งอบรมให้เงินมันหมดไป ดิฉันจึงอยากจะ ให้ท่านเปลี่ยนความคิดใหม่ นะคะ แต่ท่านอบรมยังไงก็แล้วแต่เห็นไหมคะการซื้อเสียงประชาชนเนี่ยดิฉันดูแล้วท่านบอกว่าหมู่บ้านที่ไม่ซื้อเสียงท่านมีรายงานมาว่าหมู่บ้านปลอดการซื้อเสียง ดิฉันว่าไม่มีเลยค่ะประเทศไทยไม่มีหมู่บ้านไหนไม่มีการซื้อเสียงซื้อหมดทุกหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันอยากจะเรียนท่านนะคะว่าท่านที่นั่งเนี่ยท่านอาจจะไม่เก่งทางด้านการพนัน เพราะตอนนี้การเลือกตั้งอะไรมีนักการพนันมาตั้งโต๊ะ แล้วมีการจ่ายอย่างเช่นเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ซื้อหัวละ 6,000 บาท 6,000 บาทจ่ายเงินสด 4,000 ให้เป็นตั๋วแลกเงินถ้าชนะคุณเอาตั๋วแลกเงินมาแลกอีก 2,000 เพราะนั้นเนี่ยการซื้อเสียงมันจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะนั้นท่านต้องทันสมัยที่ดิฉันบอกไงถ้าท่านยังอยู่อย่างนี้เหรอ ท่านเป็นเสือกระดาษมานั่งให้เสียเวลาเปล่าๆไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้คนที่ไม่ดีเข้ามา คนดีๆไม่ได้เข้ามาเป็นนักการเมือง คนซื้อเสียงได้เข้ามา คนที่ตั้งใจเข้ามาทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ได้รับการเลือกตั้ง คนซื้อเสียง คนที่มีอิทธิพลก็จะได้ รับการเลือกตั้ง แล้วเลือกเข้ามาแล้วเนี่ย ดิฉันก็มองว่า ตอนนี้พรรคการเมืองเนี่ยมันตั้งง่าย มันทำให้คนที่มาหากินจากการตั้งพรรคการเมือง มาหากินกับเงิน อุดหนุนจากกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมือง ดิฉันก็อยากจะถามท่านว่า ท่านมีพรรคการเมืองไหน ที่ มีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชน นะคะหลอกให้ประชาชนมาเป็นสมาชิกพรรคการเมือง พอได้เงินพรรคการเมืองแล้วเนี่ย ยุบสาขาพรรคทิ้งซะ แล้วท่านดำเนินการไปกี่พรรคแล้ว แล้วท่านจะ ดำเนินการไปถึงไหนดิฉันอยากให้รีบดำเนินการถ้าท่านช้ำช้าอยู่อย่างเงี้ย คนที่มันได้เข้ามาแล้วเนี่ยที่มันหลอกลวงประชาชนแล้วเข้ามาเป็นสสเนี่ย ดิฉันฝากว่า ประชาชนถามดิฉันมาดิฉันไม่กล้าพูดเนี่ยประธานต้องให้ดิฉันถอน ว่าเลือก เขาน่ะเลือกสสแต่ทำไมมันได้ไอ้ตัวนี้เข้ามา ประธานจะให้ดิฉันพูดไหมคะ ถ้าดิฉันพูดดิฉันก็จะถอน นะคะ คือ
ถ้ารู้ว่าจะต่อแล้วพูดทำไม
<laughs> พูดเพื่อให้ท่านได้ยินไงฮะแล้วก็ถอนออกซะไม่ต้องบันทึก
อะไรที่ ครับอย่าไปเป็นพาดพิงคนนอกฮะ
ไม่ดิฉันไม่ได้พาดพิงคนนอกค่ะเอ่ยตัวสัตว์ให้ท่านเห็นไงคะว่าเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาพูดมา
อยากมีคดีก็ตามสบาย
ว่า <laughs> แต่ท่านอนุญาตดิฉันก็จะได้พูดบันทึกเอาไว้
ผมไม่ได้อนุญาตนะฮะ
เอาไม่อนุญาตไม่อนุญาตดิฉันก็ไม่เอ่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็มองว่าการที่ตั้งพรรคการเมืองง่ายเนี่ยมันก็จะได้บุคคลที่ได้ไม่กี่หมื่นคะแนนก็ได้เข้ามาแล้วแล้วก็มาหากินกับเงินอุดหนุนพรรคการเมืองดิฉันก็เคยประสานไปแล้วนะคะที่ของกกต.เนี่ย ว่าเขาเนี่ยเมื่อไหร่จะดำเนินการดิฉันก็คอยฟังอยู่แต่ดิฉันอยากให้ท่านตอบและบันทึกเอาไว้นะคะ อีกประการหนึ่ง เรื่อง ดิฉันอยากจะฝากนะคะจากการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมา สมุทรสงครามมีสิทธิ์เลือกตั้งได้150,000กว่า คนมาใช้สิทธิ์90,000กว่าแต่เวลานับคะแนนได้170,000กว่า ดิฉันว่ามันมากเกินนะคะดิฉันก็เลยสงสัย ดิฉันอยากจะฝากนะคะว่าให้ท่านเนี่ยรอบคอบเกี่ยวกับการ เจ้าหน้าที่ที่จะไปทำเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะติดคุกได้ถ้าคนของท่าน ทำแบบนี้ เพราะนั้นการกรอกคะแนนการอ่านคะแนนการรวมคะแนนดิฉันเคยโดนมาแล้วไงฮะอย่างเช่นดิฉันได้คะแนนหน่วยนี้นะคะ321 321แต่เวลาไปกรอกคะแนนเนี่ยได้123สลับเอาตัว3ของดิฉันเนี่ยหลักร้อยไปอยู่หลักหน่วยดิฉันร้องเรียนไปที่กกต.ขอคะแนนคืนจนปัจจุบันเนี่ยเป็น10 ปีแล้วดิฉันยังไม่ได้คะแนนคืนเลย เขาบอกว่าดิฉันได้คะแนนเยอะแล้วชนะเยอะแล้วไม่ต้องเอามาก็ได้ไม่มีผล แต่ดิฉันคิดว่ามันไม่ถูกนะฮะสถิติมันต้องเป็นสถิตินะคะมันจะได้เก็บเอาไว้แล้วท่านจะต้องรอบคอบคนที่จะมาทำงานเกี่ยวกับทางด้านการเลือกตั้งเพราะนั้นดิฉันก็ฝากท่านด้วยนะคะว่าให้อบรมเจ้าหน้าที่ของท่านดีกว่าที่จะไปอบรมประชาชนเพื่อไม่ให้ ประชาชน รับเงินซื้อเสียงเพราะนั้นท่านอบรมยิ่งอบรมยิ่งซื้อเสียงมากขึ้นเพราะนั้นจะแก้ปัญหายากต้องอบรมคนของท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับต่อไป